สวัสดีค่ะ เราโกด วันนี้จะมาเท้าความถึงกำเนิดของสัจธรรมคุณภาพ ไม่อยากจะเรียกตัวเองว่าคุณภาพเลย เป็นสัจธรรมคุณประโยชน์ ช่างเหอะ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ มันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของอุกกาบาต จุดเริ่มต้นของมนุษยชาติ อนาคตใหม่ของโลก และนั่นคือ จุดกำเนิดโกด flashback กลับไปเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วค่ะ มีก้อนเลือดในมดลูก มีก้อนเลือดในมดลูก ย้อนกลับไปในครอบครัวธรรมดา มีผู้หญิงคนหนึ่งเกิดมา นั่นก็คือเราโกด เรามีพี่ชายที่คลานตามกันมาหนึ่งคน และเกิดมาก็มีหมาเป็นเพื่อนหนึ่งตัว พี่ชายของเราเกิดก่อนเราสามปี ระหว่างที่เราไม่อยู่ พี่ก็ได้มีเพื่อนเป็นหมา เล่นกับหมา แต่เมื่อโกดได้ถือกำเนิดขึ้น พี่เราก็ยังเล่นกับหมาเหมือนเดิม แต่ช่างเรื่องนี้เหอะ ทุกๆอย่างเหมือนเป็นปกติ ต้องเท้าความก่อนคือ เราเกิดมาเป็นผู้หญิง ที่เราเกิดมาเป็นผู้ชาย แต่ด้วยความที่ไม่ธรรมชาติก็เกิดขึ้น คือเข้าใจไหมว่าการเลี้ยงดูที่เหมือนกัน อาหารพี่กับเราก็กินเหมือนกันทุกอย่าง น้ำก็กินเหมือนกัน นอนก็นอนพร้อมกัน ตื่นก็ตื่นเท่ากัน โดนสอนก็โดนสอนแบบเดียวกัน คือเราเติบโตมา ในแบบที่เรียกได้ว่าเป็นเด็ก stubborn คือ เราแตกต่างกับพี่ชายมาก พี่ชายเป็นคนที่เรียบร้อยมาก คือถ้าพี่เราอยู่ในโคโนฮะ ก็จะเป็นนินจาที่คุมจักระได้ดีมาก แต่คือ คือพี่เราเป็นผู้ชายที่ต้องมียุทโธปกรณ์พร้อม ยาดม ยาหม่อง พิมเสน ไฟฉาย สำหรับการลุกไปเข้าห้องน้ำในตอนกลางคืน คือต้องเตรียมพร้อมทุกอย่าง คงมีปีศาจตอนกลางคืนมั้ง พี่เป็นคนที่เชื่อฟังพ่อกับแม่มาก เน้นนะคะว่าตอนที่อยู่กับพ่อกับแม่ ตอนที่อยู่กับเราก็คือ คือไม่รู้ว่าเราเป็น stubborn child หรือว่าพี่เราเรียบร้อยเกินไป คือเราไม่มีสิ่งนั้นในตัว ถ้าเราอยู่ในโคโนฮะ เราจะคุมจักระไม่เก่งเลย แต่เราเน้นใช้กำลังมากๆ และก่อนที่เราจะได้เป็นโฮคาเงะ
โฮคาเงะ
ในด่านแรกเราต้องฝึกให้เก่งกาจ อุปสรรคแรกคือ พี่จะรักกันแค่ไหน สุดท้ายเบื้องลึกของทั้งหมด ก็ต้องตีกันมาก่อนละทั้งนั้น ด้วยความที่เราเป็นเด็ก ทำให้เราถูกเอาไปเปรียบเทียบบ่อยๆ จากพี่ชายผู้ที่เชื่อฟัง น่ารักในสายตาพ่อแม่ แล้วก็มียุทโธปกรณ์พร้อมใต้หมอน เบื้องหลังคนที่เห็นความจริงทั้งหมดมีเพียงคนเดียว นั่นก็คือ เรา ด้วยความที่เขาเป็นพี่เราอะ คือ คือเขาลืมตามองโลกก่อนเราตั้งสามปี เขารู้ว่าอะไรไม่ควรทำ อะไรควรทำ เขาได้ลองผิดลองถูกมาก่อนเราตั้งสามปี คือเราจะไปเอาชนะได้ยังไงอะ ถ้า ถ้าเขาห้าขวบ เราก็เพิ่งสองขวบเองอะ แต่ถ้าเขาแปดขวบ เราก็เพิ่งแค่ห้าขวบเองอะ มันจึงเกิดศึกระหว่างนินจารุ่นใหญ่กับนินจารุ่นเล็กอยู่บ่อยๆ ทางพี่ซึ่งเป็นนินจาผู้ที่มีสมองอันแกมโกง ชอบจัดทำการดวล ซึ่งเป็นศักดิ์ศรีของพี่นั้นก็คือ การ duel มันคือการดวลไพ่ยูกิ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม การ duel ไม่ว่าจะเล่นยังไง เราก็จะเป็นคนแพ้ตลอด มีหลายอย่างที่อยู่ในหัวเต็มไปหมด
จะไม่เหมาะกับเส้น
กูโง่เหรอวะ
ทาง duel
ไม่ไม่กูโง่เหรอวะทำไมอ่ะเคย
กูจริงอ่ะกินอะไรที่พี่เคยกินปะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมมันถึงชนะตลอดเลยคือโกหกเรามาตลอดเลยเหรอทำไมต้องโกหกกันด้วยทำไมเป็นทำไม
ยังไงเนี่ย ทำไม ทำไมอ่ะ ยังไงเนี่ย เคยมีวันหนึ่งพยายามจะ duel แบบต่อเนื่อง เพื่อจะจำไพ่ทั้งหมดที่พี่อธิบายแล้วชนะเกมนี้ให้ได้ ก็ยังไม่เคยแม้แต่จะตีไข่แตก แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปไม่นาน เราพยายามจำไพ่ทั้งหมดแล้ว แต่ก็มารู้ทีหลังว่าทั้งๆที่กูควรชนะอะ deck ที่พี่ให้มาคือเป็น deck ที่บางมาก deck พี่คือเด็กตัวเล็กๆนั่งขัดสมาธิ แล้วกองไพ่สูงกว่าเข่าอะและการ์ดที่เราได้มาจากพี่มันเหมือน เหมือนเป็นเศษขยะอะไพ่กากๆจาก deck พี่เอามาให้เรา หรือไม่บางทีก็สับเปลี่ยน deck เล่นบ้าง ด้วยความหนาของ deck กูที่เท่าเดิม เน้นนะคะ ว่าความหนา deck กูเท่าเดิม อ่ะอีกอย่าง เช่นไพ่นี้สามดาว แต่การ์ดเนี้ยเป็นอมตะ เมื่อไพ่ใบนั้นอยู่ในมือพี่ ไม่มีไพ่ไหนในกองเราที่สามารถล้มไพ่ใบนั้นได้ พอรอบต่อไปก็มีการลองสลับ deck เล่น เรามีการ์ดที่เป็นอมตะอยู่ในมือ แต่เมื่อมันอยู่ในมือเรา มันกากลงทันที เราแพ้เกมนั้นค่ะทุกคน คือ คือตอนเด็กกูเล่นได้ไงเป็นสิบกว่าตาวะ แล้วกูยอมไปได้ไงวะ ทั้งๆที่ควรชนะแล้วอะ ใครเป็นคนคิดกฎเวรตะไลนี่อะ และหลังจากวันนั้นก็ทำให้ได้รู้ว่าเส้นทางนัก duel ของเรามันได้จบลงแล้ว และหลังจากวันนั้นก็ได้ทำให้รู้ว่ากฎจริงๆของการเล่นไพ่ยูกิ ผู้เล่นต้องไม่มีไพ่ต่ำกว่า สี่สิบ ใบ บางตากูยังมีไม่ถึง สิบ ใบเลย แล้วการชนะหรือแพ้ก็คือใครไพ่ในมือหมดก่อนจะเป็นคนแพ้ แล้วไพ่บางกว่า แล้วจะมีสิทธิชนะไหมอะ ไม่เป็นไรค่ะ เส้นทางนัก duel ของเรามันได้จบลงมาแล้ว แต่เส้นทางการเป็นนินจาของเรายังไม่จบลง โกดผู้เป็นนินจาที่ฉลาด และยังเก่งในการใช้กำลัง ต้องให้พี่ได้ชดเชยในสิ่งที่เขาเคยทำมาไว้ สมัยเด็กจะมีของเล่นที่ซื้อได้ตามตลาดนัด พวกงานวัดเทศกาลไม่ว่าจะเป็นพวกลอยกระทงเวียนเทียนต่างๆ เรากับพี่จะซื้อไอ้เจ้านี่มา วี วี หมุนหมุนหมุนนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เนื่องจากเป็นผู้ชอบการทดลองและวิจัยอย่างมากค่ะ อยากรู้ว่าการเอาที่ไอ้วีวีเนี่ยไปกระแทกเตียงกระแทกโซฟาเป็นยังไง ก็ได้ลองแหละ มันก็แค่หยุดหมุนไป แต่พอลองแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันไม่สุด มันยังไม่เร้าใจ มันยังไม่ถึงขีดจำกัดของการทดลอง มันน่าจะต้องมีอะไรที่เด็ดกว่านั้น จังหวะนั้นเองค่ะ เหลือบไปเห็นหัวพี่ที่เพิ่งตัดผมมา แล้วเวลาผู้ชายตัดผมมันจะมีเกรียนๆอยู่ข้างหลัง ในหัวก็เริ่มเกิดการต่อสู้กันเองแหละ ถ้าเอาไอ้วีวีนี่ไปโดนหัวพี่จะเป็นยังไงนะ
มันจะเกิดการตีลังกาของไอ้เจ้าหวีหรือเปล่า
อยากทำการทดลองที่สำคัญที่สุดในชีวิต ระหว่างที่อยู่ในห้วงความคิด เราได้ยินเสียงดัง หวีในมือเราแตกค่ะ ใช่ค่ะ เราเอาหวีนั่นไปเหวี่ยงใส่หัวพี่อย่างแรง ในจังหวะที่กำลังคิดสงสัย และทันใดนั้นเอง เรารู้สึกว่าเหตุการณ์มันเริ่มเงียบลง มันเกิด awkward ขึ้นหลังจากที่หวีแตก เราเลยชิงจังหวะที่พี่กำลังจะหันมาว่าอะไรโดนหัว เราชิงร้องไห้ค่ะ คือเรารู้สึกสงสารตัวเองมากตอนนั้นว่าหวีเราแตกอ่ะ คือเราจะไม่ได้ทำการทดลองอีกแล้ว คือ คือตอนนั้นทำไมรู้สึกสงสารตัวเองมาก ที่จะไม่มีการทดลอง การวิจัยเกิดขึ้นอีกแล้ว อนาคตของชาติ เหมือนทุกอย่างมันมืดลงค่ะ พี่หันมาทำหน้าเหวอ เราร้องไห้ว่าเราจะเอาอันใหม่ พี่ก็เริ่มหงุดหงิด แต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะเราได้คลายออกไปแล้ว แต่ในใจคง เฮ้ยเอามาฟาดหัวกูทำไมวะ แล้วยังจะมาร้องไห้เอาหวีใหม่อีกอะ แล้วเช้าวันต่อมา เราก็ลืมการเล่นหวีนั่นไป เส้นทางหัวใจนักเลงมันก็เป็นเส้นทางที่ยากลำบากอะค่ะ คือไม่ว่าจะไปที่ไหนหรือว่าจะทำอะไร เราก็จะเป็นคนที่โดนดุหรือเป็นคนผิดเสมอ ถึงแม้บางทีเราจะไม่ได้ทำก็ตาม ถึงแม้จะเป็นส่วนน้อยนะคะที่ไม่ได้ทำ แต่ด้วยความที่เราไม่สนใจคำเตือนหรือคำดุของพ่อกับแม่เลย ทำให้ระหว่างการเติบโตเราเริ่มแข็งแกร่งขึ้นค่ะ มีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้นด้วยน้ำมือของเรา ใช่ค่ะ นี่ไม่ใช่แค่เพียงครั้งเดียว การที่จะเป็นโฮคาเงะที่แข็งแกร่งได้ เราต้องไต่เต้า โดยการฝึกกับคู่ปรับอย่างพี่ คือมีเรื่องเกิดขึ้นมากมายค่ะสมัยเด็ก นี่เป็นแค่การยกตัวอย่างแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางนักเลงสู่โฮคาเงะ นี่คือสำหรับ อี พี นี้ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บาย